มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ได้ขยายตลาดส่งต่อสุขภาพดีสู่ชุมชนค่ะ ด้วยการนำผลผลิตผักปลอดสารพิษและอาหารแปรรูปจากโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วย มาจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยา ทั้งบริเวณหน้าค่ายเม็งรายมหาราช และบริเวณที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงรายนะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ โครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เดินหน้าสร้างเครือข่ายและประชาสัมพันธ์โครงการค่ะ ด้วยการนำผลผลิตผักปลอดสารพิษและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร ออกจำหน่ายให้แก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ โดยเปิดจุดจำหน่ายในทุกวันพุธค่ะ ณ บริเวณประตูทางออกที่สอง ซึ่งเชื่อมต่อกับชุมชนวัดใหม่หน้าค่าย และชุมชนเด็ดห้านอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย ในการเปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้าในทุกวันศุกร์เพื่ออำนวยความสะดวกในการเลือกซื้อภายใต้มาตรการรักษาความสะอาดที่เข้มงวดด้วยค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนที่พึงพอใจในคุณภาพสินค้าที่มีความปลอดภัยและมีราคาถูก อีกทั้งยังช่วยสร้างรายได้กลับคืนสู่โครงการ เพื่อส่งเสริมการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนการขยายช่องทางการตลาดในครั้งนี้ถือเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในความปลอดภัย และเป็นการสนับสนุนโครงการทหารพันธุ์ดี ด้านการตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ